สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องการพัฒนามนุษย์ในกลุ่มประเทศ CLMV นะคะ กัมพูชา ลาว เมียนมา แล้วก็เวียดนาม ว่ามีปัจจัยอะไรบ้างที่มีผลต่อคุณภาพชีวิตของคนในแถบนี้
ครับ น่าสนใจมากครับ
เรามีข้อมูลหลักมาจากงานวิจัยของธรรมศาสตร์ปี 2023 ค่ะ ที่เขาดูข้อมูลย้อนไปตั้งแต่ปี 2005 ถึง 2020 เลย แล้วก็มีข้อมูลเสริมเรื่องเศรษฐกิจกัมพูชามาประกอบด้วย
อือหือ ดูข้อมูลยาวนานเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ ก็เลยอยากจะมาเจาะลึกกันว่างานวิจัยชิ้นนี้เขาเจออะไรที่น่าสนใจเกี่ยวกับดัชนีการพัฒนามนุษย์ หรือ HDI ใน CLMV บ้าง
ครับ เริ่มกันที่ตัว HDI ก่อนเลยไหมครับ จะได้เข้าใจตรงกัน
ดีเลยค่ะ
คือเจ้า HDI เนี่ยมันไม่ได้มองแค่เรื่องรายได้หรือ GDP อย่างเดียวนะครับ แต่มันมองภาพรวม 3 ด้านสำคัญสำคัญเลย คือ 1. สุขภาพดี อายุยืนยาว อันนี้เขาวัดจากอายุขัยเฉลี่ย
อือฮึ
2. คือการเข้าถึงความรู้การศึกษา วัดจากปีที่เรียนเฉลี่ย และก็ 3 คือมาตรฐานการครองชีพ อันนี้แหละครับที่ดูจากรายได้ประชาชาติต่อหัว
อ๋อ ค่ะ คือมองรอบด้านกว่าแค่ตัวเลขเศรษฐกิจเนอะคะ
ใช่ครับ มันเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เห็นศักยภาพการพัฒนาคนได้ดีกว่ามาก ๆ ครับ
แล้วถ้าดูสถานการณ์ปัจจุบันล่ะคะ อย่างข้อมูลปี 2022 เนี่ย กลุ่ม CLMV เป็นยังไงบ้างคะ
ถ้าเทียบกับค่าเฉลี่ยโลกที่อยู่ประมาณ 0.735 นะครับ กลุ่ม CLMV เนี่ยก็ยังถือว่าต่ำกว่าอยู่พอสมควร
อืม
กัมพูชาอยู่ที่ 0.593 ลาว 0.607 เมียนมานี่ 0.585 ส่วนเวียดนามจะสูงสุดในกลุ่มคือ 0.703 ก็คือใกล้ค่าเฉลี่ยโลกมากที่สุดแหละ
อืม ก็คือเวียดนามนำอยู่นะคะ แม้โดยรวมจะยังตามค่าเฉลี่ยโลกอยู่บ้าง
ครับผม ทีนี้งานวิจัยที่ว่าเนี่ยเขาเจอปัจจัยอะไรที่มันส่งผลบวกต่อ HDI บ้างครับ
ค่ะ อันนี้น่าสนใจมาก ปัจจัยแรกที่เขาเจอชัดๆ เลยนะคะ คือการลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศ หรือ FDI
อ๋อ FDI นี่เอง
ใช่ค่ะ เขาพบว่ามันสัมพันธ์เชิงบวกกับ HDI เลย เพราะมันนำมาทั้งเงินทุน เทคโนโลยีใหม่ๆ แล้วก็เรื่องการจ้างงานด้วย
ครับ อย่างปี 2021 ข้อมูลเสริมบอกว่ากัมพูชานี่ FDI สูงมากนะครับ ประมาณ 12.9%ของ GDP เลยสูงสุดในกลุ่มนี้
โหเยอะมากเลยนะคะ
ครับ ส่วนใหญ่ก็มาจากพวกอุตสาหกรรมเสื้อผ้า การเมนต์ แล้วก็การก่อสร้าง แต่ก็น่าสนใจนะครับว่างานวิจัยอื่นๆ บางทีก็ให้ผลเรื่อง FDI กับ HDI ต่างกันไปบ้างเหมือนกัน
อ๋อ หมายความว่าไม่ใช่ว่ามี FDI เยอะแล้วจะดีเสมอไป อาจจะต้องดูรายละเอียดอื่น ๆ ประกอบด้วย
ประมาณนั้นเลยครับ อาจจะเกี่ยวกับว่า FDI นั้นไปลงที่ไหน กระจายประโยชน์ยังไงมากกว่า แล้วก็มีปัจจัยบวกอื่นๆอีกครับ
มีอะไรอีกบ้างคะ
ตัวที่ 2 ที่สำคัญไม่แพ้กัน คือการใช้จ่ายภาครัฐด้านการศึกษาครับ หรือ GEE อันนี้ค่อนข้างตรงไปตรงมา
อืม ใช่ค่ะ ลงทุนกับคน
ครับ ยิ่งรัฐใช้จ่ายด้านการศึกษาเยอะ คนก็มีความรู้ มีทักษะ HDI ก็มีแนวโน้มจะดีขึ้น ข้อมูลปี 2020 เวียดนามใช้จ่ายด้านนี้เยอะสุดในกลุ่ม ประมาณ 4.1%ของ GDP
อ๋อ ส่วนกัมพูชาอยู่ที่ประมาณ 3.1%ใช่ไหมคะ
ครับผม ซึ่งเรื่องงบประมาณการศึกษานี่ก็เป็นประเด็นเหมือนกัน อย่างที่งานวิจัยอ้างถึงข้อจำกัดในเมียนมานะครับ
ค่ะค่ะ แล้วปัจจัยบวกตัวสุดท้ายล่ะคะ
อีกตัวที่ขาดไม่ได้เลยคือค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพหรือ CHE ครับ อันนี้ส่งผลต่อเรื่องสุขภาพอายุยืนโดยตรงเลย
อันนี้ก็สำคัญมาก ๆ นะคะ
ใช่ครับ สัมพันธ์เชิงบวกกับ HDI ชัดเจน ที่น่าสนใจคือกัมพูชาปี 2020 ใช้จ่ายด้านนี้เยอะมากนะครับ ประมาณ 7.5%ของ GDP
โห สูงกว่าเพื่อนบ้านเยอะเลยนะคะ ลาวกับเมียนมานี่แค่2กว่าๆเปอร์เซ็นต์เอง
ครับผม ซึ่งตัวเลขที่สูงของกัมพูชาก็อาจจะยังไม่ได้สะท้อนการเข้าถึงบริการที่เท่าเทียมกันก็ได้นะครับ อันนี้เป็นประเด็นที่งานวิจัยก็พูดถึงเหมือนกัน
อืม เข้าใจค่ะ มีทั้งปัจจัยบวกแล้วทีนี้ปัจจัยลบที่งานวิจัยเจอคืออะไรคะ
ตัวหลักๆที่งานวิจัยนี้ชี้เลยคือการรับรู้การทุจริต หรือ CPI ครับ Corruption Perception Index
อ๋อ เรื่องคอร์รัปชัน
ครับ เขาพบว่ามันสัมพันธ์เชิงลบกับ HDI อย่างชัดเจนเลย คือยิ่งคนรู้สึกว่าประเทศมีการทุจริตมากเท่าไหร่เนี่ย HDI ก็ยิ่งมีแนวโน้มต่ำลง
ทำไมถึงเป็นแบบนั้นล่ะคะ
ก็เพราะว่าคอร์รัปชันมันเหมือนไปกัดกินงบประมาณที่ควรจะไปถึงบริการสาธารณะต่างๆ ทั้งการศึกษาสุขภาพ มันทำลายความน่าเชื่อถือของรัฐ แล้วก็ทำให้นักลงทุนลังเลด้วยครับ
อืม กระทบไปหมดเลยนะคะ
ใช่ครับ ดัชนี CPI นี่เขาวัดเป็นคะแนน0ถึง100ยิ่งคะแนนสูงยิ่งโปร่งใสมาก ซึ่งถ้าโยงกับกัมพูชา ข้อมูลจากแหล่งอื่นก็เคยบอกว่าเรื่องคอร์รัปชันเนี่ยเคยเป็นอุปสรรคสำคัญต่อการลงทุนเหมือนกัน
พอฟังแบบนี้แล้วถ้ามองเฉพาะกัมพูชาภาพมันดูซับซ้อนเหมือนกันนะคะ คือด้านหนึ่งมี FDI สูง ใช้จ่ายด้านสุขภาพก็สูงเป็นเปอร์เซ็นต์ GDP แต่ HDI โดยรวมกลับยังไม่ได้สูงเท่าเวียดนาม มันเป็นเพราะอะไรได้บ้างคะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ นั่นคือความซับซ้อนที่งานวิจัยก็สะท้อนออกมาเหมือนกัน ปัจจัยมันคงผสมผสมกันครับ อาจจะมาจากประวัติศาสตร์ความขัดแย้งภายในประเทศที่มันยาวนาน ซึ่งส่งผลกระทบต่อการพัฒนามายาว
อือหือ
แล้วก็เรื่องงบประมาณด้านการศึกษาที่ยังน้อยกว่าเวียดนามอย่างที่ว่าไป ปัญหาเรื่องการรับรู้การทุจริตที่ยังเป็นความท้าทายอยู่
ค่ะ
หรืออาจจะเป็นปัญหาเชิงโครงสร้างเรื่องรายได้ ความยากจนที่ยังแก้ไม่ได้ง่าย ๆ ข้อมูลอื่นก็เสริมว่าเศรษฐกิจกัมพูชาค่อนข้างพึ่งพาไม่กี่ภาคส่วน อย่างการเมนท่องเที่ยวพอมันมีอะไรมากระทบ เช่นโควิด หรือความต้องการตลาดโลกเปลี่ยน มันก็เปราะบางง่าย
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ แสดงว่าการจะยกระดับ HDI หรือคุณภาพชีวิตคนเนี่ย มันไม่ใช่แค่ดูปัจจัยใดปัจจัยหนึ่ง ต้องมององค์รวมเลยทั้งเศรษฐกิจ สังคมการเมืองธรรมาภิบาล
ถูกต้องเลยครับ มันต้องขับเคลื่อนไปพร้อม ๆ กัน ทั้งเรื่องเศรษฐกิจที่ต้องดึงดูด FDI ที่มีคุณภาพ การลงทุนในทักษะแรงงานทั้งการศึกษา สุขภาพ แล้วก็เรื่องสำคัญคือ การสร้างธรรมาภิบาลที่ดี ลดปัญหาคอร์รัปชัน
อืม งานวิจัยมีข้อเสนอแนะเชิงนโยบายอะไรบ้างไหมคะ
ครับเขาก็สรุปในทิศทางนั่นแหละครับ เน้นเรื่องความโปร่งใสในการบริหารจัดการ การพัฒนาทักษะแรงงานให้ตรงความต้องการ เพิ่มการเข้าถึงบริการสุขภาพที่มีคุณภาพ แล้วก็สร้างบรรยากาศที่เอื้อต่อการลงทุนที่ดี และที่สำคัญคือต้องจริงจังกับการต่อต้านคอร์รัปชัน
ค่ะ เป็นโจทย์ใหญ่ที่ต้องทำควบคู่กันไปจริง ๆ นะคะ
ใช่ครับผม
น่าสนใจมากค่ะ แต่ก็แอบคิดนิดนึงว่างานวิจัยนี้ใช้ข้อมูลถึงแค่ปี 2020 เองนะคะ หลังจากนั้นมานี่โอ้โห โลกเปลี่ยนไปเยอะมาก ทั้งโรคระบาด ทั้งเรื่องความขัดแย้งใหม่ๆ เศรษฐกิจโลกผันผวน
ใช่เลยครับ
เลยอยากชวนคิดต่อนิดนึงค่ะว่า ปัจจัยใหม่ๆ เหล่านี้มันกำลังจะส่งผลต่อภาพรวมการพัฒนามนุษย์ใน CLMV ตอนนี้ยังไงบ้าง
นั่นเป็นคำถามสำคัญทิ้งท้ายเลยครับ เพราะสถานการณ์หลังปี 2020 มันเปลี่ยนไปเยอะจริง ๆ ทั้งผลกระทบจากโควิดโดยตรง เรื่องภูมิรัฐศาสตร์ การเปลี่ยนแปลงในห่วงโซ่อุปทานโลก พวกนี้กระทบ CLMV แน่นอนครับ
ค่ะ
การติดตามข้อมูลล่าสุด วิเคราะห์ผลกระทบใหม่ๆ จึงจำเป็นมากครับ เพื่อให้เข้าใจสถานการณ์จริง ๆ และก็ปรับนโยบายให้ทันกับความท้าทายใหม่ๆ ที่มันเกิดขึ้นตลอดเวลา
ขอบคุณมากเลยค่ะ ได้เห็นภาพรวมและปัจจัยต่างๆ ที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ
ยินดีครับ